สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 สิงหาคม 2024 นะครับ ทั้งดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างปิดบวกพร้อมกันนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันนะครับ มาปิดปลายสัปดาห์ที่ระดับ 5,634.6 จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.45% นะครับหนุนจากการที่นายพาวเวลประธานเฟดเนี่ยออกมากล่าวชัดเจนว่าถึงเวลาที่เฟดจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ รวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่รายงานออกมาระหว่างสัปดาห์ ก็ไม่ได้สะท้อนการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่อย่างใดนะครับ โดยหุ้นนำตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น Nvidia นะครับ บริษัทชิป ตามมาด้วย Eli Lilly บริษัทยานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหุ้น Berkshire Hathaway รวมทั้งหุ้น Alphabet หรือว่า Google แล้วก็ Home Depot ที่เข้ามาร่วมหนุนนะครับ แต่หุ้นเทคโนโลยีตัวใหญ่อย่าง Microsoft กับบริษัทผู้ผลิตชิปอย่าง Intel เนี่ยกลับมีราคาปรับตัวลง ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยบวกขึ้นมา 1.04% นะครับ มาปิดตลาดวันศุกร์ที่ระดับ 17,612.10 จุดนะครับ ถือว่าเป็นการปิดบวกเป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกันนะครับ นอกจากเรื่องของปัจจัยเฟดที่ส่งสัญญาณการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ย ก็ยังมีรายงานบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่หลายตัวนะครับ ที่รายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดนะครับ อย่างเช่น Xiaomi ผิงอัน AIA นะครับ รวมทั้งยังมีข่าวที่อาลีบาบาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสถานภาพการจดทะเบียนนะครับ มาอยู่ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นหลักนะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็น primary listing นะครับ จากที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทำให้นักลงทุนจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยสามารถจะซื้อขายหุ้น 9988 หรือว่า Alibaba เนี่ยผ่าน Stock Connect นะครับ นอกจากหุ้น Alibaba ที่เป็นตัวนำดัชนีเนี่ยก็ยังมีหุ้น Xiaomi นะครับ อย่างที่บอกว่าผลประกอบการดีกว่าที่คาดนะครับ รวมทั้งหุ้นกลุ่มการเงินอย่าง AIA HSBC รวมทั้งถึงธนาคาร China Construction ที่เข้ามาร่วมหนุนครับ ก็เป็นถึงบอดแคสต์นะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับ Berkshire Hathaway นะครับ ที่มีการรายงานถึงเรื่องของการถือครองหุ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่โจษจันนะครับ เพราะว่า Berkshire Hathaway เนี่ยก็เป็นที่รู้จักนะครับ เป็นบริษัทการลงทุนที่มีนายวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยซึ่งเป็นนักลงทุน VI ระดับตำนานเนี่ยบริหารอยู่นะครับ ก็ได้มีการแจ้งตลาดนะครับว่า มีการเข้าเก็บหุ้นตัวเล็กนะครับที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนนะครับก็ได้แก่หุ้น Ultra Beauty นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ ULTA นะครับกับอีกหุ้นหนึ่งก็คือ Heico นะครับหรือว่า HEI นะครับในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับและเนื่องจากที่ Berkshire Hathaway เนี่ยมักจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับทำให้ในบอสแคสเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักหุ้น 2 ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งหากอิงจากรายงานที่ Berkshire Hathaway เนี่ยเปิดเผยนะครับการลงทุนในช่วงไตรมาส 2 เนี่ยก็มีการซื้อหุ้น Ultra Beauty เนี่ยเป็นจำนวน 690,000 หุ้นนะครับเป็นมูลค่า 2,666.3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นราคาต้นทุนต่อหน่วยก็คือประมาณ หุ้นละ 386 เหรียญนะครับซึ่งก็เทียบกับราคาปิดเมื่อวานเนี่ยที่ 371 เหรียญเนี่ยก็ถือว่ายังขาดทุนอยู่ประมาณ 10% นะครับส่วนหุ้น Heico นะครับ Berkshire Hathaway เนี่ยซื้อเข้ามาระหว่างไตรมาสเนี่ยประมาณ 1 ล้านหุ้นนะครับรวมมูลค่า 185.4 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับหรือตกเฉลี่ยหุ้นละ 178 เหรียญนะครับต่อหุ้นนะครับซึ่งหากเทียบกับราคาปิดของหุ้นเมื่อคืนเนี่ยที่ 247.39 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าได้กำไรค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับถึง 39% นะครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขกำไรขาดทุนที่เป็นกระดาษนะครับแต่ก็คงต้องดูตอนขายจริงๆนะครับถึงจะรู้ว่า Berkshire Hathaway เนี่ยตัดสินใจในการซื้อหุ้น2ตัวนี้เนี่ยถูกหรือผิดนะครับคราวนี้เราก็มาทำความรู้จักกับธุรกิจของหุ้น2ตัวนี้กันบ้างนะครับเลยเริ่มจากหุ้นบริษัท Ultra Beauty นะครับที่มีคำว่า Beauty ที่ก็แปลว่าความสวยความงามนะครับดังนั้นเนี่ย Ultra Beauty ก็จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็คือเป็นบริษัทที่ค้าปลีกที่ขายสินค้าด้านความงามซึ่งก็มีสินค้าของบริษัทที่ประกอบด้วยเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ดูแลผิวผลิตภัณฑ์ดูแลผมแล้วก็เครื่องมือทำผมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำหอมแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาบน้ำบริการและก็อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับบริษัทก็ยังเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจค้าปลีกเรื่องของบริการซาลอนแล้วก็การค้าอีคอมเมิร์ซนะครับซึ่งสามารถให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้าในร้านและก็จัดส่งสินค้าไปยังบ้านได้นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยบริษัทดำเนินการร้านค้าปลีกมากกว่า 1,350 แห่งนะครับในทั่ว 50 รัฐของสหรัฐนะครับโดยมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นสุทธิ 50 สาขาต่อปี ซึ่งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Ulta Beauty ก็ได้แสดงการเพิ่มขึ้นของรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างในปี 2022 เนี่ยบริษัททำรายได้ 8.63 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 40% จากปี 2021 นะครับส่วนในปี 2023 เนี่ยก็ได้ถึง 10,000 นะครับ209 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 18% จากปี 2022 นะครับและก็ในปีการเงิน 2024 เนี่ยบริษัทก็ทำรายได้ไปประมาณ 11,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 9.78% จากปี 2023 นะครับทั้งนี้เนี่ยในไตรมาส 1 ของปีการเงินปัจจุบันคือปีการเงิน 2025 นะครับ Ulta Beauty เนี่ยก็รายงานยอดขายสุทธิได้ 2.7 พันล้านเหรียญดอลลาร์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 3.5% นะครับเมื่อเทียบกับ 2.6 พันล้านเหรียญในไตรมาสเดียวกันของปีงบประมาณก่อนนะครับส่วนกำไรสุทธิก็ถือว่าเติบโตต่อเนื่องในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะครับหลังฟื้นตัวจากการระบาดของโควิดนะครับที่ทำกำไรสุทธิได้ 176 ล้านเหรียญดอลลาร์ในปี 2019 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาเป็น 1.3 พันล้านเหรียญดอลลาร์ในปีการเงิน 2023 นะครับส่วนกำไรสุทธิไตรมาสแรกของปีการเงินปัจจุบันเนี่ยทำได้ 313 ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าลดลง 10% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนในส่วนของบริษัท Heico Corporation นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตอะไหล่เครื่องยนต์เจ็ตและก็อะไหล่เครื่องบินนะครับก็มีบริษัทย่อยที่ออกแบบและก็ผลิตอะไหล่เครื่องยนต์นะครับอะไหล่เครื่องบินแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นบริษัทรับซ่อมแซมแล้วก็บำรุงแล้วก็จัดจำหน่ายอะไหล่เครื่องยนต์เครื่องบินเจ็ตด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องมือเกี่ยวกับอุปกรณ์วิทยุเครื่องมือสื่อสารสำหรับสายการบินนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการออกแบบแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องได้นะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบนะครับว่าธุรกิจการบินเนี่ยมีการขยายตัวต่อเนื่องมาตลอดตามการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับทำให้อะไหล่เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องบินหรือว่าการซ่อมแซมเนี่ยถือเป็นปัจจัยในการบำรุงรักษาที่เครื่องบินต้องมีการเช็คเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าหากมีชิ้นส่วนบกพร่องหรือว่าไม่ได้รับการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบมหันต์นะครับส่วนผลการดำเนินงานของบริษัทขยายตัวทุกปีนะครับนับตั้งแต่ปี 2020 นะครับที่ทำรายได้ 1.8 พันล้านเหรียญนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะครับเป็น 2.9 พันล้านเหรียญในปีการเงิน 2023 นะครับส่วนกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นจาก 314 ล้านในปี 2020 นะครับแต่ลดลงเหลือ 304 ล้านในปี 2021 ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็น 351 ล้านเหรียญในปี 2022 นะครับ แล้วก็ 403 ล้านเหรียญนะครับในปี 2023 นะครับ ส่วนผลการดำเนินงานล่าสุดในช่วงครึ่งแรกของปี 2024 เนี่ย Heico ก็ทำรายได้รวม 3.5 พันล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นถึง 41% นะครับ year on year ส่วนกำไรสุทธิในงวดครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้ 443 ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้น 17% นะครับ ส่วนเหตุผลที่ Berkshire Hathaway เข้าซื้อหุ้น 2 ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงการลงทุนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยกระจุกตัวในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้น Apple ที่มีการขายออกไปก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกลุ่มการเงินนะครับที่มีสัดส่วนสูงถึง 1 ใน 4 ของพอร์ตนะครับตามมาด้วยกลุ่มพลังงานและก็กลุ่ม Consumer Stable นะครับที่เกี่ยวข้องกับของใช้จำเป็นนะครับอย่างละประมาณ 10% นะครับดังนั้นเนี่ยการเข้าซื้อหุ้น Ultra Beauty ที่อยู่ในกลุ่ม Consumer Discretionary เนี่ยแล้วก็ Heico ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนนะครับรวมทั้งสร้างผลตอบแทนการลงทุนจากหุ้นที่กำลังเติบโต 2 ตัวนี้นะครับซึ่งหากนักลงทุนท่านใดนะครับมั่นใจในการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตของ Berkshire Hathaway ที่มีนาย Warren Buffett บริหารนะครับแล้วก็มีสถิติที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงกว่าดัชนี S&P 500 เนี่ยก็สามารถซื้อหุ้น 2 ตัวนี้นะครับกับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ